อ่า บรรยากาศครับผมตอนเย็น แดดร่มลมตก นี่ครับไก่ไก่ของเขาก็ได้ขาไว้แล้วอืมนี่
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเอาผ้าด้วยผ้าด้วยผ้าจับ
นี่มือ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 สังหารอ่านี่จับจับจับนี้ด้วย อืมจับนี้ด้วยอ่ามือมือสังหารของเราครับอืมแต่มือสังหารเออมันร้อนนะเออ มือสังหารระวังระวัง ระวังระวัง มือสังหารนี่นี่ครับจ้างมาจากนอกเลยครับเนี่ย มือสังหารอืม
หามาจาก
มือสังหารเราจ้างมาจากนอกเลยเออ เราจ้างมาจากนอกเลยครับอืมไม่ต้อง <laughs> บรรยายเยอะเลยแน่นอนเลย
ลูกน้องเป็นออนไลน์
ฮะฮะ
จีกว่าจีกว่า จีกว่าจีกว่า
ฮะ อะไรนะ
อะไรนะ
น้ำเหรอเย่เหรออ๋อเย่เย่อ๋อ อ่าเอาเลย อืม อ่าเดี๋ยวมือสังหารของเราจัดการ อ๋อ สูตรสูตรใดนะมาเนี่ย
ลูกน้องออนไลน์
สูตรใดเนาะน้ำต้มห้อนและน้ำเย็นนอกเอาเราเบิ่งน้ำกันครับ
อะไร
อืมสูตร โอ้ สูตรใครก็สูตรใครได้พี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งได้เนี่ยเชฟ สั่งตรงเลย อืมนี่ ไก่
ฮะ
อืม มาเบิ่งน้ำกันนี่ครับสูตรนี้
ในโรงงาน
นี่ครับอืม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ
ทำไก่อยู่พม่าอ๋อทำไก่อยู่โรงงานพม่า
ไก่ชนลุงโปก เหรอโอ้เชฟอยู่โรงงานโอ้โห โอเคเลยแน่นอนเลยแบบนี้อืม
ไก่ ทำไก่โรงงานพม่า
เยี่ยมเยี่ยมโอ้เชฟ
ฝีมือ
โรงงาน ทำอยู่โรงงานอยู่เมียนมาโอ้ <coughs> โอเคเลยครับ เดี๋ยวมากินด้วยกัน แซ่บๆเลยเดี๋ยวจารย์สุกจะลาบครับแต่ให้เพิ่นคั่วกัน
เออ
รูด
ของเรามาทำของเล่นในมืออาชีพ
นี่ครับ
เราเนี่ยหยิบมาเทือหน่อย
รูด ปืดเลยโอ้โห
โอ้โห
วันนี้สั่งนอกเลยครับวันนี้โอ้โหสั่งเชฟมาจากนอกเลยนี่บังรูดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยพี่น้อง
โอ้ยของเรายังไม่ได้ครึ่งเลย
เนี่ยโอ้โห รูดสองเทียครับขาวมาเลย โอ้โห
แน่นอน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 
โอ้โหเชฟสั่งตรงเลยเลยครับเนี่ย
บอกตั้งแต่ทีแรกเลยฮะ
ทีแรกก็มาฆ่า
<laughs> หลายตัวอยู่ครับมีหลายตัวอยู่เมื่อก่อน ดูอย่างนี้เอามือเชฟโอ้โหรูดทีเดียวปึ๊บนี่ขาวเลยพี่น้อง
ขาวแล้ว
อ่าขาวเลยโอ้โห
โอ้โห
แน่นอนนะ โอ้โหปึ๊บปึ๊บโอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง
วันนี้จะกินเสือดำดีกว่าวะ
เสือเหรอ
ดีกว่ามั้ง
อืมได้กินกับลาบ
กินเบียร์อืดอ่ะ
อ่า
เนาะ
อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมกินเบียร์มันอืด
โอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยโอ้หมดเลยหมอมปึ๊บเลยเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
แค่แป๊บเดียวเนี่ยเสือ
เรียบร้อยแล้ว
เราซื้อเสือไงผสมโซดาเนี่ยกำลังนั่นน่ะ
อ่า ไม่ถึงสองนาทีเรียบร้อยแล้วขาวจั่วเลย โอ้โห เยี่ยมเลยครับผม โอ้โห โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้อง ฮะโอเคเดี๋ยวจารย์สุขจะไปลดละ ครับผม อืม
ฮะ
จารย์สุขจะลนกันครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะลน อืมจิตไกลแล้วมาไหนครับ
แค่ไก่มันจะไปจับปั้มเหรอเอาเอาเอา
เดี๋ยวลน
เอาคนนั้นไอ้เลยยกท้อง
โอ้โห
ขายขายตัวไหน
โอ้ มันดีครับมันดี
ซื้อได้พักการ
อือหือ
สองร้อยเนี่ยได้สองร้อย
โอเคครับผมเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตลนก่อน ลนเหลืองๆก่อนครับผม นี่เชฟของเรานะครับกำลังทำการเล่อยู่โอ้โห วันนี้สั่งตรงมาจากเมียนมาเชฟโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวให้เชฟของเรา เล่ไปแป๊บนึงครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหแน่นอนชำนาญ สุดยอดเลยครับอันเนี้ยอืม เดี๋ยวให้ เชฟเพิ่นเล่เดี๋ยวจารย์สุขจะทำกันอ่ะนะครับผมอืม นี่ครับตอนนี้ลุงโปกของเราครับทำการสับอยู่ครับผม อือหือเดี๋ยวให้ลุงโปกสับก่อนครับ กูใส่คาไปน้ำครับ สูตรเนี่ยอ่านั่นละลุงโปก โอเคครับผมอืม
โอ้กินเหล้าขาวโอ้โห
โอ้
เสือเสือเสือ
กับ กำนันไปเอาน้ำยามาครับน้ำยาดับคาวตัวเนี่ย โอ้โหกินกับลาบไก่
ไม่กินกับกิน
อืมอืม
ถ้าจะกินข้าวกินอะไรเนี่ยกินอย่างนี้
โอ้กำนันว่าต้องกินอย่างนี้
ใช่ไหม
อืม
ให้กินเบียร์แล้วไม่ได้กินหรอกมันอืด
อืม <laughs> อันนี้ต้มอยู่ครับเนี่ย
อิ่มเบียร์แล้ว
ต้มโค้งอยู่ครับโอ้โห โอ้เดี๋ยวมาแซ่บๆน้ำกันครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุกหาเครื่องเคียงกันเตรียมเครื่องเคียงไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวทางนี้ให้ลุงโปกสาไปก่อน นี่ครับอายขึ้นทวนๆครับต้มโอ้ไก่มันดีครับ ไก่ชนลุงโปกอีกแล้วครับผม เอ้ยกำลังสับอยู่ครับมาเนี่ย แซ่บได้ครับมาเนี่ยลุงโปกสับเลยมาเนี่ย ลุงโปกดังดีสับไก่เนี่ยแซ่บแน่มาเนี่ย
ลงไปบอกเขาเดี๋ยวลูกน้อง
โอ้โหไม่มันความเด้พี่คือว่าเถิบมาเนี่ย
อ๋อแก
อ่า
กูหัวไม่ต้องไปทำของผมเนาะ
อ่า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 โอเคครับโอเค ครับ ไก่เถ่าเฮ้าครับ อืมเนี่ยเครื่องในหนัง เครื่องในกับหนังครับเนี่ยเดี๋ยวจัดสุกจะทำการลวนลาบ น้ำอุจุจังไรครับผมอืม โอเคครับ
เปื่อยแล้วเนี่ยหมด
จารย์สุขจะทำการปรุงลาบกันครับใส่พริกป่นเข้าไปนะครับผมใส่พริกป่นเข้าไปเผ็ดๆจังน้อยครับมันจังแซ่บครับผม ตามมาด้วยข้าวขัวครับขัวไหมครับผม กำนั้นขัวมาเลยครับเนี่ยขัวข้าวขัวหอมๆ เด็ดๆเลยครับ ใส่พอดีครับพอพอประมาณครับสมน้ำสมเนื้อครับผม ใส่ผักเข้าไปครับเครื่องเคียงครับให้มันหอมๆครับ ตามมาด้วยหอมผักชี แซ่บๆเลยครับผม สับเสร็จเรียบร้อยครับผมชิมเบิ้งครับ รสชาติเป็นไงครับอ่อนเค็มเหลือจังบัด เบิ้งอีกทีนึงครับเยี่ยมครับ แซ่บๆครับผมสำเร็จ กินข้าวน้ำจานสุกนะครับผมวันนี้ มามามาครับ ทีมงานทุกท่านครับผม นี่ครับผมเมนูจะมากินข้าวกับจานสุกครับผม
ผักลอยหมดไอ้เหี้ย ผักลอยหมดแล้วไอ้สัส
เรียบร้อยครับผมมากินลาบไก่น้ำจานสุกครับผมวันนี้โอ้โหสีสันเป็นตา กินแซ่บแต่ว่าครับ สุดยอดเลยครับ มามามาต้ม ของเฮา เด็ดตักแบ่งทีมงานก่อนครับผม เด็ดๆเลยครับผมมาเนี่ย แซ่บๆน้ำกันครับ โอเคครับมากินข้าวน้ำกันบัดนี้ คลิปนี้จารย์สุขขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมสวัสดีครับ